SanMinifarm สวัสดีครับ ของเขามันอิ่มแล้ว ของเขามันกินแต่หญ้าเนาะ เขาเจ้าของย่างกายหญ้ามา
คันลูกเขาก็กินอีหลี เขากินอีหลี งัวเขามันกินหยัง
หญ้าอีหลีบ่ โอ้ ได้สองเส้นแล้วครับพุ่น โอ้ พุ่น <laughs> เออ ใช่ ได้สองเส้นแล้วว่าอยู่แล้วครับบาดนี้ แม่กันนะ บ่น่าเชื่อว่างัวก็สิอยู่แท้
<laughs>
เออ ก็อีตาอยู่เลยบาดนี้ เขาง้อมื้ออื่นว่าสิใส่บักมันอยู่ว่าซั่น นี่ครับ อยู่ครับนี่ อีตัวครับ
กินบ่นี่ท้องแตกตัวเมื่อไหร่
มันนี่ครับเนาะ เอ้ย จังได๋พักกันย่างคักย่างเนี่ย ปีนี้ครับนี่บ่ ปีนี้ได้แดงกันหลายครับเนาะ นี่
ย่างมาอีก บ่มีหรอก โอ้ย ผู้เซ็ต
พอพันธุ์แดงใสบูครับ แต่แดงกันหลายครับปีนี้
เพื่อไปใส่กลัวมากินหญ้าได้ไหม เดือนกับ 25 มื้อนี้ จำได้บ่ ปีนี้เจ้าคนหานี่
เฮ้ย <laughs> นั่นอ้วนแล้ว ขึ้นมาโน่นครับ นี่โน่นแต่พอมีครับนะ นี่กินเลยครับ นี่หญ้ามีกินทำนี่ครับ หญ้า ท่านมักหญ้า ท่านมักเฟืองกันนี่เฟืองครับ มักลูกเขาก็พุ่นลูกเขาครับพุ่น กินได้ซุอย่างซุแนว แต่ว่าสิกินบ่ครับนะ กินลูกเขาเจ็บปากสิมาแหนยาเหียนครับ มากินลงไปครับเนาะ ยากซ่าครับแต่ละมื้อนี่ บ่มีอยู่มีเซาครับเนาะ เอ้ย อิ่มแล้วไปนั่น อิ่มแล้วก็นอน พุ่น สวงมั้งครับ สวง โกนโซโวครับ สิย่างเอาโล่บ่ครับนี่ ฮะ อยากได้โล่บ่ สิย่างเอาหยังครับ หญ้าอยู่นี่มันกินบ่ได้บ่ครับ มันเป็นหยังครับ มันอ่อนโพด ลูกเขามันก็อ่อนโพด หรือว่าลูกเขามันถี่โพด อยู่นี่นะครับ นี่ไปไสครับ เออ หญ้ามันอ่อนโพดบ่ มันทำเป็นดอก อื่นย่านเอาซาเล้งมาหาไถหญ้าแถวนี้อยู่ นี่จากงัวก่อน เอาอยู่บ่กันแท้งานขั้นพุ่น
เกี่ยวมาน้ำหมู
ฮะ
เกี่ยวมาน้ำหมูเหรอ กินมันขึ้นตัวเหี้ย อิ่มเลย อิ่มเลย
สิมาอันจาดไปให้แม่อยู่คอกกันดอก
ไอ้ลูกอ่อนดิ
เออ อันหญ้า
ตัวเถิกตัวแม่
ตัวแม่ ยังว่าหน้าด่างอยู่ หางดอกพร้อม
อีติ๋มเขาบัดโทษแต่ว่าไอ้บักช่วยอย่างเดียว
เออ บ่โทษแล้ว ปลาเฮาก็งาม แม่นว่าปลาปีนี้งามครับนะ สุดโตเลย ราชวงศ์เฮา ราชวงศ์ไร่ทุ่ง ได้มีแต่ผู้ให้ไข่ครับ
กันเอาเขามาเสื่องหลอดผัดบ่ใครติด เออ เสียเงิน
แม่น เสียเงินครับ
เสียเงินมาซ้ำอีกเทื่อบ่ติดกับหายก็เลยโทรนำบ่มาซ้ำมัน
บ่มาแล้ว
เงินไปกินแล้วติ
มาก็จักเอาหยังเสื่องให้
โอ้ย บ่ถึง
รอบแรกก็แม่น รอบที่สองจักเอาหยังให้ บาดนี้ก็จักได้บ่ได้ สุดท้ายก็ได้ปลาเก่าครับ นี่หญ้าอ่อนๆ ครับ ตาเอาหยังบ่นะ เอ้ย ข้อยเกิดเป็นคนซื่อ <laughs> เกิดเป็นงัวมันเกลี้ยงแล้ว
เขาเก็บเกือบปุ๋ยเด่น
ไป
ตัวอย่างมาก
หลายอยู่ เก็บไปหั่น
ไปไกลนี่ใส่ปุ๋ย ยาก
เอา งมหน้าลงกัดคักๆ มันหยัง มันเป็นจั่งใด มันบ่อยู่ในคอกบ่ อุตส่าห์ย่างมาตั้งหลายกิโล 3 โลพุ้น กว่าจะมาฮอดนี่ ฮอดแล้วสิย่าง พากันย่างไปไส ยืนหยังคั่น ยืนเบิ่งอีหยังหั่น ฮะ มันเป็นจั่งใด
มันบ่แซ่บคือหญ้าเกี่ยวแห้งๆ บ่
เออ
โอ้ย จังแห้ง
มันบ่แซ่บปานใด
มันต้องหาวิธียืมเหล้ามาจักครึ่ง เอาไข่ใส่ถุงให้ตัวนี้
งึดหลายพุ้น เบิ่งเขาพุ้น เขาสาวหญ้าทั้งในถนนเรียบร้อยหมดแล้วพุ้น เขาบ่ตื่นบ่ท้วงอยู่พุ้น อยู่ของข้ามทวีปมา ข้ามหญ้า ข้ามเขา ข้ามซุอย่าง
บ่ทันฮู้ว่ามันออกใส่ย่างเบิ่งแต่เด่น เบิ่งสิแล้วว่าพุ่น เบิ่งเครื่องเขาเจ้าเหรอ
เดี๋ยวเลิศ เบิ่งลูกชายดอก
ว่าเจ้าเบิด มันเป็นปุ๋ยยาเจ้า มันน่ามันจะแข็งแรง ไม่มัน
เอาอีกแล้ว
เอาใส่
อันอยู่ในคอกนะเอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้จูดบ่
ไปจุดที่เราเอาไว้ไปบ่ไปกินเลยบ่ไปกิน ไปกินมันก็บ่กินเลย เช้าขึ้นมารถมือเดียวรถมานำ
โอ้ยอยู่ในคอกก็มีสิเอาไว้เฮ็ดหยัง อันเฟืองก็สิเอาซุปีเอาโลด
อันนี้ เดี๋ยว
สิเอาหมดซุปีขนไปกองไว้แล้วก็บ่เห็นว่าจั่งใดจักเทื่องัวก็บ่ซื้อ ผู้ใดสิมาเลี้ยงให้
ซื้อจังได๋บัก ว่าเพิ่นซื้อมามันอยู่รอดง มันอยู่ดีพุ่นแต่คน
คนบ่อยู่คนบ่เลี้ยงเด้ คนบ่มีเวลามาเลี้ยงก็สิซื้องัวแนวใด
เมื่อย คนงานนำคนเป็นบ้า
<laughs>
จะว่าจะมีว่าอยู่
จักแนวใดเป็นแนวใด โอ้ผลนอนแล้วพุ่นครับหญ้าอยู่นี่กินลงไปครับนี่ท้องแตกครับ แต่ว่าสวงโกนครับแปลกบ่ครับ หญ้าหลายแต่ว่าสวงโกนครับ ผลผลิตปีนี้บางทีล่ะครับ ไข่ๆสุดโตครับนะ พอพันธุ์ปลาเฮาใส่ได้เลย ปีนี้มาตกมาปีนี้นี่ ปีที่แล้วนี่บ่ฮู้ว่าตัวใดก็น่าจะเป็นบันจานครับ สีแดง เนาะได้ก็ทุกคนครับเนาะ SanMinifarm ก็ได้แดงมาสองแล้วนะ ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสีใดแต่ แม่อึ่งเผานี่ มานำแม่สึงครับนี่ นี่อึ่งเผาเฮานี่ กัดโลดนั่น ช่วงนี้เขาอยู่นำเสือกครับไปบ่ได้ครับเนาะ เขาอิ่มแล้วนะ ของนี่ ตะกร้ากับลึกเป็นหยัง วันที่10 ธันวานะครับเนาะคิวเพิ่น10 ธันวาครับนะ กำหนดการเพิ่นไปเบิ่งมื้อเช้านี่นะครับนะเบิ่งมา10 ธันวาสำหรับอึ่งเผาครับ ก็เบิ่ง สภาพเพิ่นครับเป็นจังใด นี่ครับเนาะ โคนแน่ครับนะเป็นแม่เก่าครับนะ นี่ครับ เริ่มจะเปิดแหน่จักหน่อยครับนี่นะ10 ธันวามื้อนี้ก็สิบ่แม่น24แล้วบ่ นะครับเนาะ อึ่งเผานี่นั่นจักท้องจักหยังก็รู้สึกว่าตึงแน่ครับนะนี่มันกินบ่ค่อยยากนะครับนี่กินดีอยู่ พูดถึงว่าเพิ่นกินดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นแก่เนี่ยครับ เพิ่นอายุหลายแล้วว่าให้ลูกทุกปีครับนะ ตั้งแต่ซื้อมานี่เป็น ถึงเพิ่นจะบ่สวยงามปานใดครับนะ ถึงจะเป็นงัวโค้งครับนะ แต่ก็ผลผลิตเพิ่นเนี่ยบ่เคยขาดเลยครับเนาะ ปีชนปีเลยเนาะ ขนาดไอ้น้ำตาลก็ยังเว้นครับปีนี้ น้ำตาลบ่มีนะครับเนาะ ได้น้ำแดงแล้วก็เว้นครับเนาะ นี่ครับ ตัวล่าสุดเพิ่นนะครับ เกือบบ่ผ่านนะครับ ลัมปีสกินมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็รักษาทันนะ นี่ครับ ผลผลิตปีนี้ครับนี่ เห็นบ่ พ่อพันธุ์ป่าครับนะ คือคล้ายๆ 13 เลยครับ เห็นบ่ ถ้าได้สีก็จะสีคล้ายกันนะครับเนาะ สีจะคล้ายกันเลย เพราะว่าเป็นพ่อเดียวกันครับ ส่วนหลาย บ่ต้องมาเร่งเลย ทางนี้เลยสัน เบิ่งงัวกินหญ้า เฮ้ย เฮ้ย กลับเลย ครับ ครับ ต้องไม้แส้ครับ ต้องไม้แส้ครับ ไม้แส้ครับ ครับ กลับนะครับเนาะ มาบ่ได้ บ่มีหยังแล้วครับ เขาตัดหมดแล้วทางนั้น เฮียนไปเรื่อยครับนะ งัวนี่ก็บ่ลัดก็ไปเรื่อยครับ กินไปเรื่อยครับ บ่มีว่าสิกลับครับ เอ้ย เอาไปพุ่น ไปไสครับ ทรงสิเป็นสัตว์นะครับนะ สำหรับคำแพงครับเนาะ บ่แน่อาจจะได้ของพ่อพันธุ์แท้ล่ะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเร็วนี่บ่ทันมีไผปล่อยครับ พ่อพันธุ์จะปล่อยก่อนนะครับนะนี่ เพื่อนี่ติดพ่อพันธุ์นะครับเนาะ ตัวขาวล่ะครับนะ ตั้งที่หลายท่านเพิ่นว่าตัวขาวอ้วนคือครับ ไปเลย
กินบ่นาน
สองตัวนี่ครับเนี่ย
ไปเมื่อ ลูกเขาบอก โอ๊ย บ่อยากบ่กิน ลูกเขาปอบปอบจับ คือสม มันคือสมเจ้าของหิว เห็นข้างคือกูมันนั่น
มาพ่อซ้ายพ่อเตี้ยครับ สามคอกครับนะ SanMinifarm นายเป้ขึ้นมานำก้นครับ พู้น นั่น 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 มันสิใส่คนนั่น คือแล้ว กลับไปหาพู้น นายเป้พู้นไป พู้นน่ะ พู้นน่ะ บ่รอดดอก มื้ออื่นนี่ถืกแท้
หญ้าดีเขาดี ลอยน้ำข้ามมูลนี่ห้วย ลูกหัวหน้าลงไปปั๊บ ลูกน้องนำก้นเป็นสายข้ามมูลอาลาดไม่ทาก็เหลืองแม่ ของไอ้พันโอ้ของนี่หมอก็เหมือนกัน กินกิน พอแล้ว
ครับนะ เริ่มเป็นสัดแล้วครับนะ นี่หญ้าครับ เหยียบอยู่เฮ็ดหยังครับนี่ หญ้างามๆ ครับนะ
ของอยู่บ่แรงเนี่ยอยู่บ่ ตายยังอยู่เลย
ระวังสั้น
2,400 2,000 2 บาท ค่าเหล้าค่าน้ำมันเติม เกี่ยวหญ้าแล้ววะ
นายเป้สิขึ้นมาฮอดพี้อยู่พุ้น พุ้นคนย่างอยู่ไกลพุ้น บ่แม่นเฒ่าพันธุ์บ่มา ย่างคือส่งเฒ่าพันธุ์มา เป้มันย่างสิดอก
เป้มันอยู่มาแล้ว
พุ้นมันพู้นอยู่ไกลครับ น่าสิส่งพ่อพันธุ์ครับ น้องมัน นายเป้บ่มามื้อนี้
หมายพรมาพร
ฮะ ติ ก็คือบ่แม่นมันได้เบิ่งย่างที่ไหนในถนนนั่นแหม มาเฒ่าพันธุ์เด้นั่น พู้นย่างอยู่ เอาครับ อิ่มแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้บ่อิ่มครับนี่ เลียเขาอยู่นี่ ขึ้นสิขึ้นครับนะ สิเป็นสัด
หลายคนกินเนาะ คือคนนั่นละ
บ่อึดบ่อยาก
อันนี้เราหลายเทื่อ ไปกินมันบ่มีแท้
แซ่บคัก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เงินต่อไปครึ่งหนึ่งไม่รู้ เขามากินอีกครึ่งหนึ่งมาแล้วมันก็ถูกเลย
คลิปนี้ผมพอส่ำนี้แหละครับนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ